นี่จะตามไปทุกที่เลยเหรอ เกินไปเปล่า
ใครบอกว่าผมตามพี่ นี่ถิ่นผม ผมเป็นหุ้นส่วนฟิตเนสที่นี่กับพี่นัท พี่นั่นแหละ มาเหยียบถึงถิ่นผมเลยนะครับวันนี้ คิดถึงผมมาดิ จ้องผมขนาดนี้ผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะ ไม่ได้โดนพี่จ้องมานานแล้วเนี่ย พี่ว่าผมยังเหมือนเดิมไหม ผมว่าผมแน่นขึ้นกว่าแต่ก่อนนะจับ
วนอยู่แต่เรื่องเก่าๆ
จะเขินหน้าแดงไปทำไม มากกว่านี้ พี่ก็เคยทำมาแล้วไม่ใช่หรอ
กลับแต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม